มาแล้วนะคะ มาคุยกันต่อในช่วงที่สองของคุยกันยามเช้าค่ะ มาอยู่ทาง YouTube บ้างช่อง YungnoiSE ยุงน้อยนะคะ ท่านใดเห็นไลฟ์แล้วทักทายกันเข้ามาได้ คุยกันต่ออีกแป๊บหนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีแล้วกันนะคะ ดูข่าวคราวในวงการฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกนิดนึง เพราะว่าช่วงที่แล้วคุยข่าวฟุตบอลได้แค่นิดหน่อยนะคะ ก็มาเติมให้ในช่วงนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวแชร์ไลฟ์ไปที่เพจยุงน้อย แอท เดอะแก๊ง วี สอง แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาคุยกันต่อได้ เช้านี้แถวบ้านแดดไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ พอมีแดดแค่เล็กน้อยเท่านั้น นี่ไม่ได้ไลฟ์ทาง YouTube มาสองวันนะ วันนี้ก็เลยมาคุยกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวแบรนด์ทาง YouTube จะคิดถึง ปราก <laughs> ฏไม่มี อ่า ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แจ้งไปแล้ว อากาศแจ้งไปแล้วนะคะ ก็มาดูข่าวกันดีกว่า เมื่อวาน อ่า พูดถึงหลังเกม ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนิดนึง สเปอร์บุกไปแพ้ปากอสเดเฟเรล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งในนัดแรกนะ หลังเกมกุนซือนูโน่ เอสเปริโตซันโตของสเปอร์ ว่าอย่างไรบ้าง เพราะว่าหลายคนมองว่าโอ้ส่งเปลี่ยนทีมแทบยกชุดใช้สำรองทั้งนั้นเลย แล้วก็ต้องแพ้ด้วยนะคะ นูโน่บอกว่าไม่ได้ประมาทนะ อืมบางคนบอกไงว่าประเมินคู่แข่งต่ำหรือว่าหมายเกินไปหรือเปล่าใช้ทีมแบบนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ประมาทหรือว่าประเมินพวกเขาต่ำเกินไปก็ต้องตัดสินใจ แล้วนี่คือการตัดสินใจที่สำคัญเพื่อใช้งานขุมกำลังทุกคนอย่างเต็มที่ ในฐานะทีมในเกมเมื่อคืนเราเล่นไม่ค่อยเป็นระบบมากนักและไม่สามารถแย่งบอลกลับคืนมาได้เร็วมันก็ส่งผลกระทบเยอะมาก ไม่มีใครอยากแพ้ในเกมนี้ และเล่นได้ไม่ดีนัก อืม นี่แหละฟุตบอลมันก็มีแพ้บ้างก็ต้องตั้งสติแล้วก็กลับมาให้พร้อมสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับวูฟแฮมตันนะคะ เขาบอกว่ามันก็มีทั้งดีแล้วก็แย่ในเกมเมื่อคืนนี้ แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ ลูกทีมเด็กๆที่ได้ลงเล่นก็ก็ทำงานกันอย่างหนักก็พยายามแล้วแต่หลายอย่างมันก็ออกมาได้ไม่ดี อืม ประมาณนี้อ่ะก็ยังมีนัดที่สองลุ้นอยู่ก็ค่อยไปลุ้นนัดสองเพิ่มเติมแต่ว่าหลังจากนี้ไปก่อนจะเป็นนัดสองเดี๋ยวมันจะมีเกมลีกที่เจอกับวูฟแฮมตันสุดสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงคิดถึงเกมเจอวูฟก่อนแล้วค่อยไปลุ้นนัดสองที่บ้านแล้วกันว่าจะกลับมาเก็บชัยชนะแล้วผ่านเข้ารอบได้ไหมนะนี่คือหลังเกมของนูโน่กุนซือสเปอร์ค่ะขณะที่ เอาของโรม่าหน่อยไหมเพราะว่าเมื่อวานโรม่าก็บุกชนะแทรบซอนสปอร์ สองหนึ่ง ในรายการเดียวกันบูรินโญ่พอใจที่เก็บชัยชนะได้เขาบอกนี่ไม่ใช่คู่แข่งในระดับ Conference League นะมันรู้สึกเหมือนเป็นเกม Play-off ของ Champions League มากกว่าไม่ง่ายเลยในการเจอแทรบซอนนะคะเพราะว่าพวกเขามีนักเตะ ที่มีประสบการณ์หลายคนแล้วไป เยือนด้วยมันไม่ง่ายนะคะอ่าแต่เราก็ทำได้ดีแข็งแกร่งก็เลยโอเค อืม โดยรวม อ่า ยังก็ยังพอใจอยู่ใช่ไหม อืมโอเคแบบผลชนะในเกมเมื่อคืนนี้ค่ะแม้ว่านักเตะบางคนอาจจะไม่ได้ทำตามแผนที่วางไว้ แต่ก็ยังเก็บชัยชนะได้อ่าเรายังได้อยู่เดี๋ยวนัดหน้ากลับไปเล่นในบ้านก็น่าจะโอเคมากขึ้นนะนัดนี้มาเยือนเก็บชัยชนะได้ก่อนอ่ะเอาหลังเกมมาฝากสองคู่แล้วกันนะคะที่หลายๆคนสนใจไปดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเมื่อวานเห็นมีข่าวแบบนักเตะต่อสัญญากับสโมสร หลายคนอยู่เหมือนกัน เลสเตอร์ซิตี้นะคะก็ประกาศยืนยันต่อสัญญากับฮาวิบานเรียบร้อยสี่ปีก็จะยาวไปจนถึงมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าอันนี้ก็อย่างเป็นทางการแล้วนะคะฮาวิบานนี่เป็นเด็กปั้นของเลสเตอร์ตั้งแต่เราอ่อนตั้งแต่เด็กเลยนะคะอืม ก็ต่อสัญญาเรียบร้อยเจ้าตัวบอกว่าก็อยู่ที่นี่มาหลายปีรู้สึกเหมือนเป็นบ้านเนี่ยเหมือนอยู่บ้านนะคะก็แน่นอนว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไปการเซ็นสัญญาตอนนี้ก็ยอดเยี่ยมมากทุกอย่างก็โอเค อืม บีรอสกุนซือเลสเตอร์ก็บอกว่าบานก็เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมแล้วก็อยู่ในแผนระยะยาวอยู่แล้วก็เลยอ่าดีใจที่ได้ต่อสัญญาแล้วก็อยู่ด้วยกันยาวๆไป แล้วก็ฮาวิบานี่นับวันก็จะมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ยังอายุไม่เยอะนะ ยี่สิบสาม ปีอยู่กับเลสเตอร์มาตั้งแต่ เก้า ปี นี่ลงเล่น กับทีมชุดใหญ่ไป ร้อยเกมได้แล้วนะ ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูรวมทุกรายการนะคะ อืม ได้ต่อสัญญายาวไปแล้ว อ่า ลีดส์ยูไนเต็ดก็มีนักเตะตัวหลักต่อสัญญายาวเหมือนกันนะคะ แพทริก แบมฟอร์ด ขยายสัญญาออกไป อุยยาวจริงถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ของเดิมอ่ะ เหลือแค่ปีเดียว แล้วนี่ก็เซ็นเพิ่มไปอีก ห้า ปีนะคะ ก็อยู่กันยาวๆ อืม ค่ะ ก็เป็นข่าวดีของแฟนลีดส์ละกัน แต่ก็มีข่าวมาก่อนนั่นนี้แหละว่าเดี๋ยวจะมีต่อสัญญาก็นี่ก็เป็นทางการเรียบร้อยขยายไปแล้ว ยาวถึง ห้า ปีเลย เอ่อ เซาท์แฮมป์ตันก็ขยายสัญญากับเจมส์วอร์ดพราวส์นะคะ อืม กองกลางกัปตันทีมยาวเหมือนกัน อ่า ห้าปีนะคะ อืม ค่ะ แต่สัญญาเดิมก็ยาวนะ สัญญาเดิมของเจมส์วอร์ดพราวส์ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเพิ่มขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี ก็เป็น สองพันยี่สิบหก นะคะ ยาวกว่าเดิมเข้าไปอีก อืม ตัว เขาเองก็เปิดใจหลังต่อสัญญาขยายสัญญาเพิ่มเติมว่าดีใจมากๆที่ได้ขยายสัญญาเพิ่มไป การฝากอนาคตไว้กับสโมสรแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ มากๆ นี่ก็เป็น เด็กปั้นของสโมสรนักบุญเหมือนกันโดยตรงอยู่กับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด นี่ก็สิบปีแล้วนะคะ ลงเล่นไป สามร้อยยี่สิบสาม นัดทำได้ สามสิบสาม ประตู อืม ค่ะ โอเค ที่ผ่านมามีข่าว แบบย้ายทีม ทีมนู้นทีมนี้อยู่เหมือนกัน เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบมีข่าวเรื่องการย้ายทีมมีข่าวเกี่ยวโยงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนว่าต่อสัญญายาวกับสโมสรไป ก็มีอะไรที่จะทำมากมายให้กับสโมสร อยากจะนำทีมชุดนี้ ไปให้ไกลประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ เพราะว่าอยู่กับทีมมาตั้งแต่แปดขวบก็อยู่ด้วยความรักอ่ะผูกพันกันมายาวนานมากก็ได้อยู่ต่อยาวๆไปอีกคนนึงอ่านี่คือแบบนักเตะที่มีข่าวต่อสัญญากับสโมสรเมื่อคืนนี้นะคะ อืมข่าวอื่นมีอะไรน่าสนใจบ้างอืมเมื่อคืนนี้ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเขามีการประกาศรายชื่อนักเตะสามคนสุดท้ายที่ลุ้นรางวัลยูฟ่า Men's Player of the Year นะคะหรือผู้ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ของยูฟ่าออกมาเรียบร้อยก็ นักเตะในพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยเอ็นโกโลกองเต้ ของเชลซี จอร์จินโญ่ของเชลซี แล้วก็เควินเดอบรอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นนักเตะจากนักคู่ชิงอ่ะของ ยู ซี แอล เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเชลซีได้แชมป์นะคะ นักเตะเข้าชิงมาสองคน แล้วก็ ซิตี้เดอบรอยก็เข้าชิงมา นี่คือนักเตะนะ ส่วนกุนซือสามคนที่ได้ชิงหรือว่าลุ้นรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปียูฟ่าก็มีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าซือแมนซิตี้โรแบร์โตมันชินีกุนซือทีมชาติอิตาลี แล้วก็โทมัสทูเคิลนะคะกุนซือของเชลซีนั่นเองอ่าสามคนอืมเดี๋ยวจะประกาศรางวัล ที่ว่ารางวัลต่างๆใน พิธีจับสลากแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้นะคะ เขาจะจับสลากกันในวันที่ ยี่สิบหก วันพฤหัสบดีเดือนนี้ที่อิสตันบูลประเทศตุรกีระหว่างนี้ก็จะมีการประกาศรางวัล ที่ว่าด้วยนะคะ แล้วก็ลุ้นผลจับสลากรอบแบ่งกลุ่มว่าทีมไหนอยู่กลุ่มไหนกันนะ ก็น่าตื่นเต้นดีนะ ปลายเดือนนี้นะพฤหัส ยี่สิบหก สิงหาคม ลุ้นรางวัลด้วยแล้วก็ลุ้นผลจับ รอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย อืม อ่าไปดูข่าวอืม อ่าเชลซีนะคะเชลซีมีปล่อยนักเตะ ยืมตัว ให้ลียงไปนะคะเอเมอร์ซอน ปามิเอรี่แบ็กซ้ายส่งให้ลียงยืมใช้งาน ไปเรียบร้อยอืมได้เงินด้วยนะ ลียงต้องจ่ายเงินประมาณ ห้าแสน ยูโรให้กับเชลซีเป็นค่ายืมตัวเอเมอร์ซอนนะคะ แล้วตัวนักเตะก่อนที่จะถูกปล่อยให้ลียงยืมตัวได้มีการขยายสัญญากับสโมสรไปจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ขยายสัญญาเสร็จแล้วก็เลยถูกปล่อยให้ลียงเอาไปใช้งานค่ะอืม อ่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชลซีปล่อยแบบยืมตัวก่อนหน้านี้มีปล่อยเคนเนดีไปฟลามิงโกมิชี่บาโชยี่ไปเบซิกตัสนะคะแล้วนี่ก็ปล่อยเอเมอร์ซอน ปามิเอรี่ไปด้วยอืม มีปล่อยไปแล้วก็นี่มีข่าวกับอ่า เทรเวอร์ชาโรบานะคะอืมที่ลงเล่นในช่วงที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องในยูฟ่าซูเปอร์คัพในเกมลีกนัดเปิดฤดูกาลแล้วผลงานดียิงด้วยเชลซีพร้อมเสนอสัญญาใหม่ให้กับชาโรบา แนวรับวัยยี่สิบสองปีพิจารณานะคะเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยเหลือสัญญากับเชลซีอีกสองปีก็จะเซ็นให้แบบยาวๆไปอืม คนนี้นี่ก็ปีนี้น่าจะแจ้งเกิดได้นะเพราะเท่าที่ออกสตาร์ทมาในฤดูกาลนี้ตั้งแต่ pre-season แต่อุ่นเครื่องเนี่ยผลงานดีด้วยน่าจะได้เป็น ตัวหลักหรือว่าได้โอกาสลงเล่นกับเชลซีมากขึ้นเพราะที่ผ่านๆมาในฤดูกาลที่ผ่านๆมานี่โดนยืมตัวมีอิปสวิชเคยยืมตัวไปใช้งานฮัดเดอร์ฟิลด์ลาลิยองอะไรเงี้ยแต่ปีนี้น่าจะได้เล่นกับเชลซียาวๆไปเนาะอืมได้โอกาสและผลงานดีได้ยิงด้วยอายุก็น้อยนะคะยี่สิบสองปีเท่านั้น อ่ะโอเค เมื่อกี้ข่าวลิเวอร์พูลบอกไปแล้วนะเรื่องของซาร่าที่สโมสรพยายามที่จะต่อสัญญากับนักเตะออกไปก็จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้เป็นสถิติสโมสรก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าโมว่าโอเคไหม happy หรือเปล่ากับข้อเสนอที่สโมสรจะยื่นไปให้นะคะอืม ของอาร์เซนอลเมื่อกี้พูดเรื่องโอเดกาดไปนะคะว่าตรวจร่างกายแล้วแต่อาจจะไม่ทันที่จะลงเล่นในการนัดเจอเชลซีเพราะว่าขั้นตอนการขอวีซ่ามันยังไม่เรียบร้อยนะคะก็อาจจะต้องรอลุ้นนัดถัดไปแต่ตรวจร่างกายไม่มีปัญหาอะไรอีกหนึ่งเรื่องของอาร์เซนอลนะคะเป็นข่าวของ โอบาเมยองลากาแซตอะที่ไม่ได้ลงเล่นในนัดแรกตอนนั้นบอกว่าป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะคะล่าสุดก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาคือติดโควิด สิบเก้า นะคะอืมสโมสรชี้แจงว่าติดทั้งคู่แต่ว่าโอบาเมยองตอนนี้หายป่วยเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาลงเล่นช่วยทีมได้ในเกมเจอเชลซีที่เอ็มเดสเตเดียมวันอาทิตย์นี้ โอบาเมยองพร้อมแต่ว่าลากาเซตเหมือนยังไม่พร้อมนะคะยังไม่ฟิตพอผลตรวจล่าสุดของโอบาเมยองตอนนี้เป็นลบแล้วตัวนักเตะก็กำลังทำตามมาตรการต่างๆเพื่อจะกลับมาเล่นก็เดี๋ยวมาซ้อมกับทีมนะคะแล้วก็ ก่อนเตะวันอาทิตย์เช้าก็น่าจะประเมินสภาพร่างกายว่าพร้อมออกสตาร์ทเลยหรือเปล่าฟิตหรือยังแต่ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วแต่ว่าลากาเซตยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวยังไม่พร้อมลงเล่นอาจจะต้องรอนัดต่อไปอืม ได้โอบาเมยองมาคนหนึ่งก็ก็ก็โอเคนะ <laughs> ก็ดีกว่านัดแรกที่ไม่มีเนอะไม่มีทั้งโอบาเมยองไม่มีลากาเซตเลยเออ เดี๋ยวนัดนี้ได้โอบาเมยองมานัดหน้าเนี่ยนัดหน้าเจอซิตี้นะน่าจะได้ครบนะโอเดกาก็น่าจะพร้อมเนอะลากาเซตดูแล้วสัปดาห์นึงน่าจะน่าจะทันในนัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ค่ะเออนอกจากสองคนที่ว่าอาร์เซนอลยืนยันว่าวิลเลียนนะคะอาเล็กซ์รูนาซันผู้รักษาประตูสำรองสองคนนี้ก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะวิลเลียนเนี่ยฟื้นตัวแล้วรอลุ้นเช็คความพร้อมความฟิตก่อนเกมวันอาทิตย์นี้แต่ว่ารูนาซันยังป่วยแล้วก็ไม่พร้อมช่วยทีมเช่นเดียวกับลากาเซตอาร์เซนอลมีปัญหานักเตะติดโควิด สิบเก้า หรือว่าทีมงานสตาฟเนี่ยตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วเนอะที่ยกเลิกเกมยกเลิกการเดินทางอะไรไปอ่ะแล้วเนี่ยเปิดฤดูกาลมาก็ยังติดเชื้อยังมีปัญหากันอยู่นะคะ อ่าโอเค อ่าอื่นๆของอาร์เซนอลก็เนี่ยเรื่องของแรมสเดลเมื่อกี้เราบอกไปในช่วงแรกแล้วบ้างแล้วว่าก็น่าจะเรียบร้อยเพราะโอเคเรื่องของค่าตัวแล้วก็จะตรวจร่างกายน่าจะวันนี้แหละแล้วก็ลงทะเบียนต่อพรีเมียร์ลีกก็ทันเวลาอืม ค่ะ อ่าโอเคไปดูข่าวของทีมอื่นบ้างก็ความเดี๋ยวมาตอบให้ดูข่าวให้ครบไปเลยแล้วกันเนอะอืม ของ พี เอส เช มีโปเชติโน่นะคะกุนซือ พี เอส เช ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของเอ็มบัปเป้นะคะที่ผ่านมาก็จะมีข่าวเรื่องย้ายแต่ว่าประธานสโมสรยืนยันชัดเจนไปแล้วนะในวันแถลงข่าวเมสซี่ว่าเอ็มบัปเป้ก็อยู่ในทีมอ่ะไม่ได้คิดจะขายแล้วก็ไม่ย้ายแน่นอนนะคะอืม ชัดตามนั้นบอกว่าเอ็มบัปเป้ก็ยัง happy ดีนะเขาเองก็มีโอกาสได้คุยกับเอ็มบัปเป้มาตลอดในช่วงนี้ผ่านมานักเตะก็ดูมีความสุขดีสัญญาเหลือหนึ่งปีตอนนี้ยังไม่ต่อแต่ก็ยังเป็นนักเตะของ พี เอส เค อยู่แล้วก็รอดูว่าในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย จะต่อสัญญาคล้ายๆปอกบาหรือสัญญาปีหนึ่งแล้วก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้ย้ายในซัมเมอร์นี้นะคะก็ระหว่างที่อยู่หนึ่งปีเนี่ยจะสามารถทำให้นักเตะต่อสัญญาได้หรือเปล่าถ้าต่อได้ก็เป็นผลดีต่อสโมสรแต่ถ้านักเตะไม่ต่อก็ ต้องเสียไปฟรีๆหลังจบฤดูกาลตามสัญญาที่มีเนาะอืม ส่วนเมสซี่ที่จะลุ้นอะลงเล่น ในเกมคืนนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะคืนนี้จะบุกไปเยือนบลัสนะคะอืม บทสัมภาษณ์ของโปเชติโน่ มี แย้มๆไหมเดี๋ยวดูหน่อยว่า เขาบอกว่าตอนนี้เกี่ยวกับเมสซี่นะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกทีมสิบเอ็ดตัวจริงเดี๋ยวจะประเมินดูด้วยว่าเมสซี่เนี่ยสามารถมีส่วนร่วมกับเกมได้หรือเปล่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวยบรรยากาศภายในทีมดีมากๆแล้วก็ปรับตัวได้ดีแล้วก็เร็วมากๆพูดประมาณนี้ว่ารอการตัดสินใจแย้มๆอยู่รอลุ้นว่าทันไหมแต่อย่างที่บอกไปว่าสื่อสื่อฝรั่งเศสอะเลอปารีเซียงก็รายงานว่าไม่พร้อมหรอกทั้งคู่ทั้งเมสซี่ทั้งเนย์มาร์นะคะเพราะว่า ทีมงานสโมสรต้องการให้นักเตะมีความฟิตมากกว่านี้แล้วก็ไม่อยากเสี่ยงใช้งานเร็วจนเกินไปก็เดี๋ยวรอดูสื่อบอกว่าไม่น่าจะได้ลงแต่โอเชนแบบย้ำๆว่าเดี๋ยวรอลุ้น <laughs> เออถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรรอได้ไหนๆก็รอมาก็รอต่อไปเอาให้แบบฟิตจริงๆเนาะเวลาลงเล่นไปจะได้ไม่มีปัญหาอืมเรื่องอาการบาดเจ็บด้วย ค่ะ อ่า ไปดูข่าวของสโมสรเก่าเมสซี่หน่อยบาร์เซโลนา เห็นมีข่าวว่ากำลัง ขยายต้องการขยายสัญญากับเปดรีออกไปยาวๆ เปดรีเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาอีกแค่ปีเดียวนะคะสื่อสเปนก็เลยรายงานว่าบาร์ซ่ากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อขยายสัญญาของนักเตะออกไปยาวๆไม่อยากให้สำรอย เมสซี่หรือคนอื่นที่แบบสัญญาปีเดียวแล้วสุดท้ายเสียไปฟรีๆไม่ได้ค่าตัวแล้วนี่คือนักเตะกำลังสำคัญนักเตะอนาคตอะตัวความหวังของทีมนะอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นก็อยากจะขยายยาวไปแต่ในสัญญาที่เหลือปีเดียวเนี่ยมันมี option ขยายเพิ่มสองปีได้แต่ว่าตามข่าวบอกว่าบาร์เซโลนาต้องการปรับปรุงเงื่อนไข ค่าแรงน่าจะเพิ่มให้แหละเพราะว่าใช้งานหนักทีเดียว <laughs> แล้วก็สัญญามาเห็นจะเสนอเพิ่มสี่ปีให้นักเตะพิจารณาแล้วก็อาจจะขยายเพิ่มอีกอีกปีสองปีก็ว่าไปนะคะแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนักเตะก็น่าจะตอบตกลงขยายสัญญาอย่างเป็นทางการในเดือนหน้านี้นะคะเพราะนักเตะก็มีท่าทีชัดเจนว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไปก็เป็นความหวังของทีมด้วยไม่น่าจะติดขัดอะไร สำหรับ เปดรีนะคะลุ้นอะว่า อย่าล้าละกันอย่าเจ็บละกันเนอะเพราะว่าใช้งานหนักจริงๆแต่นักเตะก็เหมือนค่อนข้างจะฟิตทีเดียวค่ะ ขณะที่ บาร์ซ่าไปแล้วมาดริดมาดริดก็มีข่าวคาริมเบนเซม่านะคะนี่ก็ใกล้ เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดออกไปถึงสองพันยี่สิบสามนะคะ โรมาโน่นะคะคนดังรายงานว่าเบนเซม่าจะต่อสัญญากับมาดริดไปจนถึงซัมเมอร์ปีสองพันยี่สิบสามก็เจรจากันมาตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาก็ทุกอย่างตกลงกันได้เรียบร้อยมีค่าฉีกสัญญาถึงพันล้านยูโรใส่ไปด้วย ใครจะฉีกละพันล้านยูโรเนี่ยอืม อ่ะก็อยู่ไปสำหรับเบนเซม่านะคะอืม อ่าประมาณนี้ละกันนะข่าวคราวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนมาสรุปสั้นๆนิดนึงอุ๊ยเกือบยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายที่ข้อความ คุณพีรชันสวัสดีนะคะมาตามกันต่อคุณวิทยวัฒน์คุณวาริศพักหลังไม่เห็นคุณบูไลฟ์สดเลยเอ้ยบูเขาไลฟ์ทุกวันเปล่าอืมเพจบูเพจอะไรอ่ะบูวาแดงป่ะพี่ว่าเอ้ยดิฉันว่าเคยเห็นบ้างนะอืม เดี๋ยวดูก่อน เหมือนมันไลฟ์ทุกวันน่ะบูวัวแดงเดี๋ยวดูก่อนเข้าไปเนี่ยเมื่อวานก็ไลฟ์ ไลฟ์ทุกวันคุณวาริศติดตามที่ไหนมันอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนหรือเปล่าอ่าชื่อเพจบูวัวแดงเลยนะคะลอง search เข้าไปดูค่ะมีทุกวันเลยถ้าไม่แจ้งเตือนมาเราเข้าไปหาเขาในเพจได้เพราะเขาก็จะไลฟ์เวลาเดิมๆอ่ะเหมือนของเราที่ไลฟ์ทุกเช้าถ้าไม่ได้แจ้งเตือนก็เข้ามาเจอกันในเพจยุงน้อยได้ช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ อืม อืมข่าวปอกบาเป็นทิศทางที่ดีขอให้ต่อสัญญาให้ได้นะครับอืมรอลุ้นนะมีข่าวมา อืม คุณนิรันดร์ตามมาอีกรอบหนึ่งโดโลมาโดนชาวอะไรงงกับคำคอมเมนต์อะโลมาโลมาโดน ชาวอะไรต้องการจะสื่ออะไร ไม่เข้าใจคำถามนะคะขออภัยด้วยค่ะอ่ะโอเคยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวปิดท้ายข่าวนี้สักนิดนึงแล้วกันนะคะ จากเหตุการณ์ตอนนั้นจนต้นมาที่อัฟกานิสถานน่ะที่มีข่าวว่า มีคนเกาะเครื่องบินในเที่ยวสุดท้ายอ่ะแล้วเสียชีวิตลงมามีรายงานจากสื่อในอังกฤษบอกว่า นักเตะดาวรุ่งซากิอันวารีนะคะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เคยเล่นให้กับทีมชาติอัฟกานิสถานในระดับเยาวชน เสียชีวิตหลังพยายามหนีออกจากบ้านเกิดด้วยการเกาะเครื่องบินของกองทัพสหรัฐแต่ว่าร่วงลงมาขณะที่เครื่องบินอยู่กลางอากาศที่เราเห็นภาพข่าวเห็นคลิปข่าวกันนะเนาะ อืมอันวารีเป็นนักฟุตบอล อายุสิบเก้าปีนะคะตามข่าวก็บอกว่าพยายามเกาะเครื่องบินเพื่อลี้ภัยออกจากประเทศหนีกลุ่มตาลิบันแต่ว่าพลาดลงมา อืม เขาเป็นหนึ่งในผู้คนหลายร้อยชีวิตที่พยายามหนีออกจากกรุงคาบูลด้วยเครื่องบิน ของกองทัพสหรัฐแต่สุดท้ายเขาเป็นหนึ่งในสองคนที่ตกลงมาจากเครื่องลำดังกล่าวหลังจากที่ขึ้นบินได้ไม่นานนักข่าวในอัฟกานิสถานเนี่ยรายงานข่าวนี้ผ่าน ทวิตเตอร์ ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆที่ได้ยินว่าหนึ่งในเยาวชน ที่พยายามหนีจากกรุงคาบูลด้วยการกระโดดจับล้อของเครื่องบินลำเลียงแบบ ซี สิบเจ็ด เมื่อไม่กี่วันก่อนเป็นนักเตะเยาวชนทีมชาติอัฟกานิสถานชื่อซากีอันวารีนะคะ อืมเราเห็นในคลิปนะคะที่ที่เขาเอานำเสนอข่าวเนอะว่าเครื่องบินออกแล้วแล้วมีคนตกลงมามีน้องนักฟุตบอลเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะอืมค่ะก็เศร้าเลยนะอืม เอ่อเสียใจกับน้องเมย์คุณนิรันดร์นะคะ ค่ะ แล้วก็ขอโปรแกรมลงเตะผีกับหงด้วยเอ๊ะเหมือนเคยบอกไปป้าเมื่อวานก็บอกวันก่อนก็บอกนะคะคุณพิทวัฒน์ลิเวอร์พูลเตะเป็นคู่หัวค่ำเจอเบอร์ลี่วันเสาร์อ่ะ ที่ พี พี ที วี ถ่ายส่วนแมนยูบุกเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นะคะคู่สองทุ่มนะคะ อ่ะเราติดตามเชียร์กันได้อ่ะเรียบร้อยวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไว้กลับมาคุยกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้มาลุ้นว่าจะมีเบรกเดียวหรือสองเบรกนะคะตามสถานการณ์อีกทีนึงแต่ว่าที่แน่ช่วงแรกมาแน่นอน เจ็ดโมงนะคะที่เพจยุงน้อย and the Gang วี สอง นะคะท่านใดเข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณาขอความกรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ลาไปแล้วเนอะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บาย